สวัสดีครับพี่น้องพอกันครับแรงครับวันนี้ครับผมพามาหาอยู่หากินอยู่แล้วครับพี่น้อง พอกันที่เก่าแล้วครับผมสันหาเลาะทุ่งนาพามาเลาะทุ่งตกปลาครับขึ้นมาเลยเลยครับผม น้ำเปลี่ยนสีแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่คลองนี่ครับผมนี่ ไม้เก่าครับผมเพิ่งลงเบ็ดไปนะครับ สามคันเหมือนเดิมนะครับผมมาสามคันนะครับผม หมายสวยน้ำเปลี่ยนแล้วนะครับผมน้ำออกจะ แดงๆขุ่นๆนะครับผมแต่ยังไม่ถึงกับแดงนะครับผมก็มีคนตก หลายเจ้าอยู่นะครับผมตกนู่นนู่นนู่นเกือบถึงหัวโค้งนะครับโอ้โหนู่นขึ้นเดือนแล้วครับเห็นไหม ปลาขึ้นดีนะครับผม ถ้าเราจะวิ่งตรงตามถนนไปนี้ก็จะไปออก ไอ้วัด วัดขนอนนะครับผมออกหนองส้มวัดขนอนนะครับผมตรงตามถนนไปนี่ครับผมถนนคอนกรีตออกไปนี่นะครับผม เข้ามาทางบ้านหีบนะครับผม หมายสวยๆเลยนะครับผมปลาขึ้นดีครับผม ปลาลงไปตามน้ำนะครับผมแต่ขึ้นดีจะกินไม่กินยังไม่รู้นะครับผม มารอบใหม่นะครับผมรอบนี้ มาอีกแล้วครับ